สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้มาพบกับผม Mister Document ทางพอดแคสต์กันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมีบทบรรยายความหมายและประโยชน์รวมทั้งเหตุผล ของเอกสารหนังสือบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อ ให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้ ส่วนเนื้อหาข้อมูลรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านติดตามกันได้เลยครับ ทำไมเราควรทำหนังสือบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อ หนังสือบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อ เป็นเอกสารที่ใช้ในกระบวนการยุติสัญญาเช่าซื้อรถยนต์หรือทรัพย์สินอื่น ๆ ที่เราได้ทำการเช่าซื้อไว้กับบริษัทหรือผู้ให้เช่าซื้อ การทำหนังสือบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อ เป็นการยุติความสัมพันธ์ระหว่างเรากับบริษัทหรือผู้ให้เช่าซื้อนั้น ๆ โดยที่เราต้องทำการแจ้งให้บริษัทหรือผู้ให้เช่าซื้อทราบถึงความต้องการของเราในการยุติสัญญาเช่าซื้อนั้นๆ เหตุผลที่เราควรทำหนังสือบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อ หนึ่ง เหตุผลทางการเงิน หนึ่งในเหตุผลที่สำคัญที่ทำให้เราต้องทำหนังสือบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อคือ เหตุผลทางการเงินเช่นการเสียค่าใช้จ่ายสูงเกินกว่าที่เราจะรับได้ การเสียเงินดอกเบี้ยสูงเกินกว่าที่เราจะรับได้ หรือการมีค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่ทำให้เราไม่สามารถดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างสบาย การทำหนังสือบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อ จะช่วยให้เราปลดปล่อยตัวเองจากภาระการเงินที่หนัก สอง เหตุผลทางส่วนบุคคล เราอาจมีเหตุผลทางส่วนบุคคลที่ทำให้เราต้องทำหนังสือบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อเช่น การเปลี่ยนแปลงสถานะครอบครัว เมื่อเรามีครอบครัวใหม่หรือมีบุตรเกิดขึ้น เราอาจต้องการรถยนต์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น หรือมีความปลอดภัยมากขึ้น ซึ่งอาจทำให้เราต้องเปลี่ยนรถยนต์ที่เราเช่าซื้อไว้กับบริษัทหรือผู้ให้เช่าซื้อเดิม สาม เหตุผลทางธุรกิจ หากเรามีธุรกิจของเราเอง อาจมีเหตุผลทางธุรกิจที่ทำให้เราต้องทำหนังสือบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อ เช่น การขยายธุรกิจที่ต้องการรถยนต์ที่มีความจุมากขึ้น เพื่อให้สามารถขนสินค้าหรือบรรจุภัณฑ์ได้มากขึ้น หรือการลดต้นทุนในการดำเนินธุรกิจ เราอาจต้องการเปลี่ยนรถยนต์ที่เราเช่าซื้อไว้กับบริษัทหรือผู้ให้เช่าซื้อเดิม ขั้นตอนที่ควรทำในการทำหนังสือบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อ หนึ่ง ศึกษาข้อกำหนดในสัญญา ก่อนที่เราจะทำหนังสือบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อ เราควรศึกษาข้อกำหนดในสัญญาให้ละเอียด เพื่อทราบถึงเงื่อนไขและข้อผูกมัดที่เกี่ยวข้องกับการยุติสัญญาเช่าซื้อ ซึ่งอาจมีข้อกำหนดเกี่ยวกับการยุติสัญญาเช่าซื้อที่ต้องปฏิบัติตาม เช่นการแจ้งล่วงหน้า การชำระเงินค่าปรับ หรือการคืนทรัพย์สินที่เช่าซื้อ สอง เตรียมเอกสารที่จำเป็น เราควรเตรียมเอกสารที่จำเป็นสำหรับการทำหนังสือบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อเช่น สำเนาสัญญาเช่าซื้อ สำเนาบัตรประชาชน หรือเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการยุติสัญญาเช่าซื้อ สาม เขียนหนังสือบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อ เมื่อเราได้ศึกษาข้อกำหนดในสัญญาและเตรียมเอกสารที่จำเป็นแล้ว เราสามารถเขียนหนังสือบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อได้ หนังสือบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อ ควรระบุถึงข้อมูลส่วนตัวของเราข้อมูลสัญญาเช่าซื้อ และเหตุผลที่ต้องการยุติสัญญาเช่าซื้อ นอกจากนี้เราควรระบุวันที่ต้องการยุติสัญญาเช่าซื้อ และขอให้บริษัทหรือผู้ให้เช่าซื้อยืนยันการยุติสัญญาเช่าซื้อด้วยการเซ็นชื่อ สี่ ส่งหนังสือบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อ เมื่อเราได้ทำหนังสือบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อเสร็จสิ้นแล้ว เราควรส่งหนังสือบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อให้ถึงบริษัท หรือผู้ให้เช่าซื้อทางไปรษณีย์หรือวิธีอื่นๆ ที่บริษัทหรือผู้ให้เช่าซื้อระบุไว้ในสัญญา สรุป การทำหนังสือบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อ เป็นกระบวนการที่สำคัญในการยุติสัญญาเช่าซื้อ ที่เราได้ทำไว้กับบริษัทหรือผู้ให้เช่าซื้อ การทำหนังสือบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อ ช่วยให้เราปลดปล่อยตัวเองจากภาระการเงินที่หนักและเป็นภาระใจ นอกจากนี้เรายังสามารถเปลี่ยนแปลงสถานะครอบครัวหรือธุรกิจของเราได้ ด้วยการทำหนังสือบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อ ดังนั้นเราควรทำหนังสือบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อเมื่อเรามีเหตุผลที่ชัดเจน และปฏิบัติตามขั้นตอนที่เหมาะสม ท่านสามารถกดติดตามเราได้ที่นี่ และโปรดกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้ท่านพลาดพอดแคสต์ชุดต่อไปที่เราจะจัดทำนำเสนอ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังพอดแคสต์ชุดนี้ พบกันได้ใหม่ในพอดแคสต์ชุดหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ